สวัสดีครับ วันนี้วันที่ สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ
Give it to me like.
สถานการณ์ของ set วันนี้บวกขึ้นมา สิบเจ็ดจุดหนึ่งจุดหนึ่งเก้า จุดนะครับ ก็อยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบห้าจุดหนึ่งหก จุดนะครับ สีเขียวอื้อเลยนะครับ อตอนนี้พักครึ่งของวันนะครับ ราคา set ก็บวกนะครับ แล้วก็ เอ็ม เอ ไอ ก็บวก เจ็ดจุดเก้าห้า จุดนะครับ อยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบห้าจุดหกแปด จุดนะครับ ราคาทองคำก็บวกขึ้นมานะครับ อยู่ที่ สองพันสามสิบสี่จุดสองเจ็ด ออนต่อดอลลาร์นะครับ ส่วน Brent Spot ก็ดูเหมือนว่าจะดีดกลับขึ้นมานะครับ ค่าน้ำมันอยู่ที่ เจ็ดสิบสี่จุดหกสี่ บาร์เรลต่อดอลลาร์นะครับ แล้วก็ ดับเบิลยู ที ไอ อยู่ที่ หกสิบเก้าจุดเจ็ดสอง บาร์เรลต่อดอลลาร์นะครับ ส่วนค่าเงินก็ทรงๆตัวที่ สามสิบห้าจุดศูนย์ห้า บาทต่อดอลลาร์นะครับ แล้วก็ค่าเงินเยนนั้นรู้สึกว่าจะแข็งค่าขึ้นมานะครับ อยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดจุดหกสอง เยนต่อดอลลาร์นะครับ สถานการณ์แบบนี้นะครับ เราก็ต้องไปดูว่า Most Active Volume นะครับ นักลงทุนนะครับ ส่วนใหญ่นั้นนิยมเข้าหุ้นตัวใดนะครับ โดยนะครับตัวแรกก็จะเป็น JAS นะครับ ซึ่งวันนี้ JAS ก็ยังคงลงต่อนะครับ ปกติก็จะมี เอ็กซ์ ดี วันเดียวนะครับ ก็คือวันที่ สิบสาม แต่วันนี้ก็เป็นวันที่ สิบสี่ เขาก็ยังมี เอ็กซ์ ดี มีเครื่องหมาย เอ็กซ์ ดี กันต่อนะครับ อันนี้เราก็ต้องจับตาดูนะครับ เพราะว่าราคามันยังคงลงต่อนะครับสำหรับ JAS ประเด็นก็คือว่าจะลงต่อได้เท่าไหร่ เราก็ต้องรอรับที่เท่านั้นนะครับ คือถ้าเกิด JAS ลงต่ำได้กว่านี้ เราก็ต้องรอรับได้ต่ำกว่านี้นะครับสำหรับ JAS นะครับ วันนี้นะครับ JAS มี volume เข้ามามากที่สุดนะครับ อยู่ที่ เก้าสิบแปดจุดเก้าแปด million นะครับ แล้วก็มี value อยู่ พันหนึ่งร้อยสี่สิบแปดจุดเก้าศูนย์ million นะครับ ก็จะไปดูจังหวะของ JAS กันนะครับ ก็มีอ่ามีข่าวล่าสุดก็มีคุณสุพจน์สัญญพิสิทธิ์กุลนะครับพ้นกรรมการผู้จัดการใหญ่ของ JAS แล้วนะครับ มีการปรับเปลี่ยนกรรมการผู้จัดการนะครับ หลังจากที่เขาเรียกอะไรนะครับทำงานแล้วก็ทำกำไรนะครับ ก็ถือว่าเมื่อได้กำไรได้เงินสดได้อะไรพวกนี้ก็ต้องปรับเปลี่ยนเพื่อปรับปรุงต่างๆนะครับภายในนะครับ ไปดูนะครับว่า สาม เดือนที่ผ่านมา JAS ยังลบอยู่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ หนึ่งเดือนที่ผ่านมาก็ลบอยู่ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ และหนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาก็ลบลงไปตั้ง สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่าแนวโน้มของ JAS ยังคงดูดีนะครับ เขายังคงมีกำไรและมีเงินสดเยอะแยะจากเนื่องจากการขาย สาม บี บี นะครับ เราย้ำนะครับ เราต้องย้ำตรงนี้อย่าอย่าลืมนะครับ มันจะลงไปได้อีกหลังจากที่เมื่อพ้นพ้นช่วงที่เป็น เอ็กซ์ ดี เนี่ย ราคาจะดีกลับขึ้นมาที่ สาม บาท สี่ บาทนะครับ ต้องติดตามกันต่อไปนะครับ โดย JAS นั่นนี่ พี อี อยู่ที่ เก้าจุดเก้าหก เท่านะครับ ล่าสุดไม่มียิวแต่ว่า อี พี เอส ที่ ศูนย์จุดสามสามศูนย์ นะครับ แต่ว่ามี E มี ดี พี เอส คือมีการปันผลอยู่ที่ ศูนย์จุดหกศูนย์ ซึ่งเป็นครั้งแรกนะครับในรอบอ่าหลายๆเดือนหลายปีที่ผ่านมานะครับ ก็ JAS เพิ่งให้งานปันผลนะครับ ปกติเขาก็จะมีการติดนู่นติดนี่ติดอะไรโยดยาวกว่าจะได้ปันผลนะครับ แต่ตอนนี้คือปันผลนะครับ เพราะฉะนั้นไปดูจังหวะของ JAS ว่าเราพร้อมที่จะเข้าตรงจุดไหนนะครับ ดูจาก JAS นะครับก็จะเห็นว่าตัว ราคายังคงจะลงต่อนะครับ แต่ว่ามีสัญญาณที่บ่งบอกว่ากำลังจะกลับขึ้นมาก็จาก เอ็ม เอส จาก อาร์ เอส ไอ นะครับ จังหวะ อาร์ เอส ไอ ยังคงชี้ลงนะครับ อาร์ เอส ไอ ยังคงชี้ลง เอ็ม เอ ซี ดี ยังคง sideway down อยู่นะครับ ถ้าเมื่อไหร่เขา sideway ขึ้นมานะครับ ราคาก็จะเริ่มดีดกลับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เมื่อมันยังลงอยู่ เราก็ยังปล่อยให้ลงไป แล้วเราก็อย่าเพิ่งเข้านะครับ ต้องให้เขาลงกว่านี้นะครับ เราถึงจะเข้านะครับ เพราะอะไรครับ บี โอ วี ยังคงชี้ลงนะครับ เราจะตัดสินใจเข้าก็ต่อเมื่อ อาร์ เอส ไอ หักขึ้นนะครับ แล้วก็ เอ็ม เอ ซี ดี หักขึ้นเช่นเดียวกัน ถึงตอนนั้นเราถึงจะเข้านะครับ แต่ตอนนี้คืออย่าเพิ่งเข้าต้องอดทนนะครับเป็นนักลงทุนต้องมีความ มานะอดทน หรือรู้จักจังหวะให้ดีนะครับ ต้องดูจังหวะให้เป็นนะครับ จังหวะของเราก็คือ เอ็ม เอ ซี ดี ถ้ายังคงชี้ลง เราก็ยังยังไม่เข้า อาร์ เอส ไอ ถ้ายังคงชี้ลง เราก็ยังไม่เข้า แล้วสำคัญคือ volume เป็นสีแดงอยู่ นั้นเรายังไม่เข้านะครับที่ แปดสิบ ถึงแม้ว่ามี volume เข้ามาทั้งสิ้น แปดสิบเก้าจุดแปดเก้า million นะครับ ถือว่าตอนนี้เป็นช่วงทิ้งดิ่งของ JAS นะครับ ถ้าเรายังเห็นว่าจังหวะมันยังคงไม่เข้าก็อย่าเข้านะครับ เพราะถ้าเกิดเข้าไปเราก็อาจจะได้กำไรเล็กน้อยนะครับในช่วงจังหวะนี้นะครับ แล้วทีนี้นะครับการเคลื่อนที่ของราคาตอนแรกตอนนี้มันเป็น sideway up ใช่ไหมครับ ถ้าเกิดว่ามันจะทิ้งดิ่งลงมาแล้วยังคง sideway down ลงมา มันจะค่อยๆเปลี่ยนเทรนเป็น sideway down ถึงตอนนั้นเราข้อพิจารณาดูว่าจะเข้าหรือไม่เข้า ตรงนี้เราก็แค่จับตาดูนะครับให้จับตาดูดีๆนะครับ ถัดมานะครับตัวที่สองก็คือ Antic Anti หรือ Asia Network International นะครับ วันนี้ก็ลบลงไป ศูนย์จุดสอง จุดนะครับ อยู่ที่ ห้าจุดศูนย์ห้า สตางค์นะครับ ราคายังคง sideway down ลงไปนะครับ เราลองมันยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ เนื่องจากว่าเป็นวันแรกที่ ไอ พี โอ เข้ามานะครับ ราคาก็ต่ำจาก ไอ พี โอ ลงมานะครับ ก็ลงมา สามจุดแปดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวนี้ปกติเราก็จะไม่ พูดอะไรมากมาย เพราะว่าเขาเพิ่ง ไอ พี โอ เข้ามาวันแรกนะครับ ก็ปล่อยให้เขา ทำค่าหรือว่า เตรียมตัวกันต่อไปด้วยตัวของเขาเองเราอย่าเพิ่งเข้าไปดูหรืออย่าเพิ่งเข้าไปจัดแจงเพราะว่า มันไม่เห็นอะไรนะครับ แล้วดูจากแนวโน้มแล้วก็เราก็ยังไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นยังไงอะไรยังไงเราก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับสำหรับแอนติ อันนี้นะครับอันนี้นะครับ เราก็ข้ามมาที่ BANPU นะครับวันนี้ BANPU ไม่ไม่มีลดไม่มีเพิ่มนะครับ อยู่ที่เสมอตัวอยู่ที่ หกจุดสามศูนย์ นะครับ volume ก็หนาแน่นเป็นเรื่องปกตินะครับ เพราะว่าอะไรครับสามเดือนที่ผ่านมาลบไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเดือนที่ผ่านมาลบไป ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ หนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาก็ลบไป สิบสี่เปอร์เซ็นต์ พี อี อยู่ เก้าจุดเก้าสี่ เท่า มี yield อยู่ที่ สิบสี่จุดแปดเจ็ด มี อี พี เอส อยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดแปด แล้วก็มี ดี พี เอส ที่ ศูนย์จุดสองห้า นะครับ ด้วยราคา หกบาทสามสิบ สตางค์นะครับ ถามว่าตัวนี้เราจะมีกลยุทธ์อย่างไรนะครับไปดูจังหวะของกราฟเขานะครับ จังหวะอย่างไรดีกลยุทธ์ของเขาเป็นอย่างไรดีก็ดูจากตอนนี้ก็ดูเหมือนว่า อาร์ เอส ไอ เริ่ม sideway ด้านข้างแสดงว่าราคากำลังจะเริ่มดีดกลับขึ้นไปนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าวันนี้เราสามารถที่จะเข้าได้ในจังหวะนี้ก็สมควรที่จะเข้าเข้าเก็งกำไรไว้ก่อนนะครับ ที่ราคาต่ำสุดที่ หกจุดสามศูนย์ บาทนะครับแต่แต่นะครับ ถ้าเราดูจาก เอ็ม เอ ซี ดี มันยังคง sideway down ลงมานะครับเพราะฉะนั้นเมื่อ เอ็ม เอ ซี ดี เป็นตัวหลักเป็น indicator ที่เราต้องเชื่อมั่นในตัวมัน บ่งบอกว่าราคายังคง sideway down เราก็ต้องเชื่อ เอ็ม เอ ซี ดี ว่าราคามันยังจะลงได้อีกนะครับแม้ว่า อาร์ เอส ไอ กำลังจะชี้ขึ้นไปแต่ว่ามันยังไม่ชี้ขึ้น แล้วก็ โอ บี วี ก็ยังคง sideway down จึง sideway up นะครับหมายว่า sideway down ไปทางด้านข้างจึง sideway ไปทางด้านข้างนะครับ แล้วก็ตัวสำคัญก็คือ volume นะครับ volume เป็นสีแดงอยู่ที่ หกสิบหกจุดแปดแปด million ก็เป็น volume ฝั่งขาย หกสิบหก ล้านเนี่ยอาจจะขายอยู่ ห้าสิบ กว่าล้านนะครับ เพราะนั้นก็ยังคงจะต้อง sideway down ลงไปต่อนะครับสำหรับตัว BANPU วันนี้ขนาดเซ็ตบวกไปตั้ง สิบเจ็ด จุด BANPU ยัง ไม่คือไม่บวกไม่ลบแสดงว่า ราคามันอาจจะลงได้อีกถ้าเซ็ตย่อตัวลงไปถ้าเซ็ตลงต่ำกว่านี้นะครับราคา BANPU ก็จะ down ลงไปนะครับวันนี้เยอะเซ็ต บวกขึ้นมาเพราะนั้นราคาก็เลยเสมอตัวนะครับสำหรับ BANPU นะครับ ถัดมานะครับอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจก็คือ True นะครับ True เราจะเห็นว่าไม่มีวันใดที่ไม่ขาดทุนนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวคนเดียวหรือจะจะบวก ดี แท็ก เข้ามานะครับ ดี แท็ก จากเดิมทีที่เคยปันผลที่เคยได้เงินปันผลที่เคยได้กำไรนะครับก็มาถัวเฉลี่ยให้กับ True ขาดทุนไปด้วยกันนะครับอันนี้เราก็บอกด้วยความด้วยความตรงตรงไปตรงมานะครับอันนี้คือ เราก็วิจัยวิจารณ์วิจัยจากสิ่งที่เราได้เห็นออกมานะครับตลอดเวลาที่ผ่านมานะครับ ตอนนี้ราคา True ก็ย่อตัวลงมาถึงโอกาสที่จะเข้าหรือยังเราก็ลองดู Fundamental กันก่อนนะครับ สาม เดือนที่ผ่านมานะครับ ลบอยู่ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ หนึ่ง เดือนที่ผ่านมาลบอยู่ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ หนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาก็ลบอยู่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ พี อี ไม่มี yield ไม่มี ดี พี เอส ไม่เห็นนะครับ แต่ว่ามี อี พี เอส ติดลบอยู่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง สตางค์ หรือมีกำไรสุทธิต่อหุ้นอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง สตางค์นั่นเองนะครับ ถือว่าขาดทุนกระจุยกระจายนะครับ แล้วจะเป็นอย่างไรต้องไปดูกราฟของเขาว่าเขาจะดีกลับขึ้นมาได้หรือยังนะครับ ดูจากกราฟก็ดูเหมือนว่าเป็นจังหวะ rebound turnaround ได้แล้วครับ คือจังหวะของเขา สาม เส้น สาม แท่งเทียนล่าสุด เป็นปรากฏการณ์ว่ากำลัง rebound นะครับ เพราะนั้นจังหวะถัดไปนี้ท่านต้องควรที่จะเข้าช้อนเก็งกำไรเอาไว้จากราคา ห้าจุดห้าหนึ่ง ไอ้ ห้าจุดหนึ่งห้า นะครับ ห้าจุดหนึ่งห้า ราคามันจะไปที่สูงสุดของกรอบ Linear Regression หรือจะมีโอกาสที่จะขึ้นไปชนเส้นสองระวันคือราคา เจ็ด บาท หรือใกล้สุดก็ที่ หกบาทหกสิบ สตางค์นะครับ เห็นได้จาก เอ็ม เอ ซี ดี กำลัง sideway กลับขึ้นไปนะครับ แล้วก็กำลังจะมีการซื้อทางฝั่งทางฝั่งบวกของเส้น Signal นะครับ แล้วก็กำลังจะพยายามที่กลับขึ้นไปยืนอยู่เหนือเส้น Signal นะครับ โดยนะครับ อาร์ เอส ไอ กำลังชี้กลับนะครับ หลังจากที่ลงไปที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ ทีนี้ก็จะค่อยๆชี้กลับขึ้นไปที่ สามสิบ นะครับ แต่ว่า volume นั้นยังเป็น volume ขายสีแดงนะครับ อยู่ที่ สี่สิบเจ็ดจุดเก้าหก million นะครับ หมายความว่าโดยส่วนใหญ่แล้วราคาขายอยู่ประมาณสัก ยี่สิบถึงสามสิบ million นะครับ ส่วนซื้อเข้านั้นก็เป็นเล็กๆน้อยๆแต่ว่าตอนนี้วันนี้ถ้าเราเห็นจังหวะแบบนี้ เราก็ควรจะเข้าเก็งกำไรไว้นะครับ วันนี้เราก็บอกว่าเข้าเก็ง True นะครับ เพราะราคามันจะ sideway ทำกำไรให้กับท่านนักลงทุน sideway ขึ้นไปนะครับเห็นได้จาก โอ บี วี sideway up ขึ้นไปนะครับ sideway ถึง sideway up เพราะฉะนั้น indicator ไม่ว่าจะเป็น โอ บี วี ไม่ว่าจะเป็น อาร์ เอส ไอ แล้วก็ เอ็ม เอ ซี ดี บอกว่าราคาจะ turn around หรือ rebound ราคาขึ้นไปนะครับสำหรับ True นะครับ ถัดมานะครับ Siri ครับ Siri เข้ามาอยู่ในกรอบของ Most Active Volume นะครับวันนี้นะครับราคาก็สวยงามค่อยๆ บวกขึ้นไปที่ ศูนย์จุดศูนย์ห้า สตางค์นะครับอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดศูนย์ บาทนะครับสามเดือนที่ผ่านมาก็ลบไป สิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเดือนที่ผ่านมาบวกคืนขึ้นมา สองจุดสี่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่อาทิตย์ล่าสุดไม่บวกไม่ลบนะครับ พี อี มีน้อยๆนะครับอยู่ที่ สี่จุดห้าหนึ่งห้า เท่านะครับมี yield อยู่ที่ ศูนย์จุดแปดเจ็ด ไอ้ ศูนย์ ศูนย์จุดแปดจุดศูนย์ แปดจุดสี่ห้า จุดนะครับเปอร์เซ็นต์นะครับหน่วยเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับสำหรับ yield นะครับถือว่ามากทีเดียวนะครับ yield นะครับกว้างขวางนะครับแต่ว่ามีกำไรกำไรสุทธิต่อหุ้นอยู่ที่ ศูนย์จุดสองแปด นะครับแล้วก็มี ดี พี เอส ที่ ศูนย์จุด หนึ่งศูนย์ สตางค์นั่นเองนะครับ ก็ด้วยต้นทุนเพียง หนึ่งจุดเจ็ดศูนย์ บาทนะครับต่อหุ้นนะครับ ไปดูจังหวะของเขาคือจังหวะอะไรนะครับ ในการที่เขาจะเคลื่อนที่กลับขึ้นไปที่จุดสูงสุดของเขานั่นเองนะครับ ก็คือถ้าดูจาก life cycle นะครับ คือต่ำสุดจะต้องขึ้นไปที่สูงสุด เพื่อที่จะย่อตัวลงมาอีก ถ้าเกิดเขาไม่ sideway ออกไปด้านข้าง เพื่อเปลี่ยนเทรนตอนนี้เทรนยังเป็น trend sideway down นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าจะเปลี่ยนเทรนได้ก็ต้อง sideway ไปทางด้านข้างก่อนนะครับ แล้วก็ยังไม่ต้องลงมาด้านล่างนะครับ ตัวนี้เราก็ให้ดูว่าถ้าเขาสามารถ sideway ไปด้านข้างได้ชนเหนือเส้นสองและวันทะลุขึ้นไปได้เขาจะเปลี่ยนเทรนจาก sideway down เป็น sideway up ขึ้นไป เพราะฉะนั้นก็ต้องอาศัยช่วงจังหวะเวลานี้ในการเปลี่ยนเทรนนะครับ แต่ว่าในการเปลี่ยนเทรนนั้นต้องดูว่าจะทำกำไรได้เท่าไหร่ แล้วก็ปริมาณจะได้การสะดวกสบายจากการที่หุ้น X เอ็กซ์ พี จี ทำกำไรขึ้นมาได้หรือเปล่านะครับ ก็รอลุ้นกันต่อไปสำหรับสิริกับ เอ็กซ์ พี จี นะครับ เพราะเขาเป็นผู้ถือหุ้นกันอยู่นะครับ ส่วนตอนนี้ราคากำลังดีดกลับขึ้นไปนะครับ เห็นได้จาก เอ็ม เอ ซี ดี ชี้ขึ้น อาร์ เอส ไอ ชี้ขึ้น volume เข้าเป็นสีเขียว แล้วก็ โอ บี วี ก็ sideway ถึง sideway up นะครับ ขึ้นไป ถือว่ากำลัง rebound นะครับ หลังจากที่มี สาม แท่งเทียนตรงนี้บ่งบอกว่ากำลัง rebound นะครับ ดังนั้นตัวสิริจะค่อยๆ sideway ทำกำไรขึ้นไปต่อเนื่องนะครับ ไม่ว่าพรุ่งนี้จะเป็นเซตจะเป็นบวกหรือเป็นลบ แต่ตัวสิริจะ sideway แบบกลับขึ้นไปนะครับ เพราะว่าแท่งเทียนบอกว่าราคาเริ่ม rebound นะครับ นี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลที่เรานำมาเรียนให้ท่านนักลงทุนได้ลองพิจารณาดูนะครับ ถึงแต่ละตัวนะครับว่าจะเป็นอย่างไร และจะมีโอกาสแบบไหนนะครับ ซึ่งเราก็ต้องไปตรงมานะครับ ด้วยความเคารพนะครับท่านนักลงทุนครับ เราพูดแต่ความจริง เราก็เรารู้ข่าวมาอย่างไร เราก็บอกไปด้วยความเป็นจริงแบบนั้น เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ในข่าว แล้วก็อยู่ในโลกของความเป็นจริง เราก็ไม่ได้เอ็นเอียงหรือว่าบูลลี่ต่อหุ้นหนึ่งหุ้นใดนะครับ ก็ด้วยความเคารพนะครับ เราพูดด้วยความตรงไปตรงมานะครับ เพราะฉะนั้นท่านนักลงทุนก็ลองพิจารณาแล้วก็เข้ามาดูคลิปกับเรานะครับ แล้วท่านก็ลองนำไปพิจารณาหรือวางกลยุทธ์ในการที่จะลงทุนนะครับ เพื่อให้ได้ผลกำไรที่สุดนะครับ แม้ว่าบางสิ่งบางอย่างที่เราพูดมานั้นดูเหมือนมันอาจจะไร้ค่า แต่ว่าจริงๆ ถ้าเกิดท่านดูจริงๆ แล้วมันอาจจะมีคุณค่าในอนาคตว่าจังหวะของการค่อยๆทำกำไรมันเป็นอย่างไรนะครับ ก็ฝากท่านนักลงทุนได้โปรดพิจารณานะครับ อย่าลืมกดแชร์ กดถูกใจ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วก็กราบขอบคุณสำหรับท่านสมาชิกทุกท่านที่กรุณา โดเนทแล้วก็สมัครสมาชิกรายเดือนเข้ามากราบขอบคุณอย่างสูงนะครับยังไงเราจะมีข่าวข่าวแนวแนวนี้แล้วก็มีหุ้นดีๆมาแนะนำให้กับท่านในนักทุนพร้อมกับเหตุผลในแต่ละเหตุผลที่เราวิจารณ์วิจัยกันต่อไปในอนาคตไว้พบกันในคลิปถัดๆไปสวัสดีครับ
Give it to me like.